สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพบกับคุณ Kru.poy ในเสริมประสบการณ์นะคะ หน่วยฤดูฝนค่ะวันนี้ครูก็มี มีใบงานนะคะ เสริมประสบการณ์มาให้เด็กได้ทำด้วย แล้วก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับโรคที่เกิดในฤดูฝนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวเกี่ยวกับโรคนั้น เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเพลงที่เราได้ร้องไปนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆมาพร้อมแล้วเราก็จะมาร้องพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่งสองสาม ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยฝนตกเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยห้าเฉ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 ย โอเคค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโรคที่เกิดในฤดูฝนนะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่ามีโรคอะไรบ้าง โรคแรกนะคะคือ โรคไข้เลือดออกนะคะ เพราะว่าฤดูฝนนะคะ ยุงสามารถที่จะแพร่พันธุ์ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ยุงก็จะมากัดเด็กๆนะคะทำให้เด็กกลายเป็นโรคไข้เลือดออกนั่นเอง หากเด็กๆจะต้องการที่จะป้องกันตัวเองจากยุงนะคะเด็กๆนะคะ ทาโลชั่นนะคะ กันยุงหรือว่าจะมียากันยุงนะคะ หรือ อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับการป้องกันยุงนะคะ ต่อไปโรคตาแดงค่ะ โรคตาแดงนะคะเด็กๆสามารถป้องกันจาก โรคนี้ได้คือห้ามขยี้ตานะคะ ถ้าเกิดเด็กๆขยี้ตาค่ะ เชื้อโรคจากมือเรานะคะ ก็จะเข้าตาทำให้ตาเราแดงค่ะ ต่อไปนะคะ โรคน้ำกัดเท้าค่ะ โรคนี้นะคะจะเกิดจากน้ำจากฤดูฝนนะคะที่ตกแล้วก็กลายเป็นแอ่งแล้วก็เด็กๆนะคะ ใช้เท้าเปล่าหรือว่าใส่รองเท้าแตะนะคะไปเหยียบน้ำทำให้ น้ำนะคะกัดเท้าได้ค่ะเด็กๆสามารถป้องกันได้โดยใส่รองเท้าบูทนะคะ ต่อไปค่ะโรคอุจจาระร่วงค่ะ โรคอุจจาระร่วงนะคะ เด็กๆสามารถป้องกันได้โดยการที่รับประทานอาหารสดใหม่กินน้อยช้อนกลางล้างมือค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำรายงานเกี่ยวกับฤดูฝนกันนะคะ ค่ะเด็กๆใบงานเสริมประสบการณ์ฤดูฝนนะคะ วันนี้ สนทนาเกี่ยวกับวัฏจักรฝน ฝนเกิดจากอะไร ฝนเกิดได้อย่างไร เขียนเขียนตัวอักษรตามรอยเส้นประและระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าคือภาพอะไร นี่คือภาพวัฏจักรฝนนะคะ นี่คือเห็นไหมคะ นี่เป็นแอ่งน้ำ ฝน น้ำนะคะ เกิดการระเหย เจอพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ เจอความร้อนแล้วก็กลายเป็นนี่ แล้วก็ระเหยลงมา กลายเป็นฝนนะคะลงมานะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะให้เด็กเขียนตามรอยเส้นประนะคะคำว่า rain แปลว่าฝนค่ะ rain แปลว่าฝนค่ะครูก็มีตัวอย่างมาให้เด็กได้ดูกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามไหมเอ่ยให้เด็กระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนตามรอยเส้นประด้วยนะคะ ต่อไปนะคะครูก็จะพาเด็กมาเรียนรู้สารสัมพันธ์หน่วยฤดูฝนนะคะ หน้านี้นะคะเด็กๆสามารถที่จะระบายสีแต่ตกแต่งให้สวยงามได้เลย หน้าต่อไปนะคะ สัปดาห์นี้โรงเรียนจัดการเรียนการสอนหน่วยฤดูฝน สาระการเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศ และลักษณะทั่วไปของฤดูฝน ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในขณะฝนตก หลังจากฝนตก ประโยชน์และโทษของฝน การแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศฤดูฝน อุบัติภัย และภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นในฤดูฝนค่ะ อันนี้นะคะครูก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ร้องกันด้วย เด็กๆสามารถร้องกับผู้ปกครองได้เลย หน้านี้นะคะ ให้เด็กนะคะ หากเด็กๆยังไม่สามารถเขียนชื่อตัวเองได้ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเขียนชื่อของเด็กๆนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นชื่อของผู้ปกครองให้ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยกรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยด้วยค่ะ คุยกับลูกค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ อะไรเอ่ยเกาะ เกาะรวมกันอยู่บนฟ้า อยู่บนท้องฟ้า พอตกลงมากลายเป็นน้ำ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าคืออะไร ก้อนเมฆใช่ไหมคะให้ให้เด็กนะคะ ตอบแล้วให้ผู้ปกครองนะคะรบกวนเขียนคำตอบลงไปในใบสารสัมพันธ์ด้วยนะคะ ข้อที่สองถ้าฝนตกมากๆจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรคะ อุทกภัยใช่ไหมคะ หรือน้ำท่วมค่ะ ข้อที่สาม นักเรียนเคยเห็นลุงกินน้ำหรือไม่มีสีอะไรบ้าง ตอบเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยลุงลุงกินน้ำมีสีอะไร อ่าให้เด็กๆลองเขียนมานะคะว่าจะถูกหรือไม่นะคะ ต่อไปกิจกรรมเล่นกับลูกนะคะ ระบายสีภาพให้สวยงามเดี๋ยวดูไม่เอ่ยคือภาพอะไรก้อนเมฆใช่ไหมคะ แล้วก็มีเม็ดฝนตกลงมาให้เด็กระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะสำหรับสารสัมพันธ์ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ แล้วก็สารสัมพันธ์นะคะ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย